สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีวิธีการลดน้ำหนักแบบง่ายๆ 5 วิธีมานำเสนอเพื่อนๆได้ลองทำกันนะคะ โดยสามารถทำกันเองได้ในชีวิตประจำวันค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ยชี้ทำไรอะ
เอากินขนมไงทำไมอ่ะ
มันตัวเองยิ่งอ้วนเรายิ่งกินเข้าไปยิ่งทำให้อ้วนเข้าใจเป้า ก่อนจะกินขนมทุกครั้งอ่ะต้องกินน้ำก่อนเดี๋ยวมาให้แป๊บนึง
เอา
อ่ะนี่ กินเข้าไป
เออเออเออ
และจำไว้ด้วยว่าก่อนที่จะกินอะไรทุกครั้งขนมหรือข้าวก็ตามให้กินน้ำเข้าไปก่อนเยอะๆจะทำให้เราอิ่มแล้วก็ลดความอ้วนประหยัดตังค์ด้วย
โอ้โห เฮ้ยรู้สึกอิ่มอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
เออ เยี่ยม
โอ้ยทำไมช่วงนี้รู้สึก อิ่มและจุกจังเลยอ่ะ
หืมจริงเหรอพี่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะอาชีอาชีรู้สึกว่าอืดขึ้นไหมช่วงนี้
ครับ
พี่ไม่อยากจะพูดเลยอะแต่แบบคนกันเองอะพี่ต้องพูดแล้วแหละอาชีพี่รู้สึกอาชีอืดขึ้นอะพี่ขอถามอาชีได้ไหมอะตอบจริงๆนะห้ามโกหกเลยนะ
ครับ
ช่วงเนี้ยกินเหล้าบ้างหรือเปล่า
ว่าไม่ใช่ช่วงอ่ะพี่กินทุกวัน
อ๋อ แล้วถ้าเป็นพวกขนมปังล่ะ
โอ้นั่นน่ะเช้ากลางวันเย็นเลยอะครับ
กินสามมื้อเลยเหรออาชี
ครับ
แล้วพวกคาร์โบไฮเดรตอย่างอะข้าวอาชีกินตอนไหนบ้าง
อืมข้าวผมไปกิน ตอนจะเที่ยงคืน
อาชีไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดอาชีไม่อยากจะอืดไม่อยากจะจุกแน่นท้องรู้สึกไม่สบายอย่างนี้นะอาชีต้องทำตามที่พี่บอก ก็คือ
อ่า
ลดกฎที่เป็นกฎ A B C ท่องได้หรือเปล่า A B C
A B C
อ๋อฉลาดดิอาชี A มันย่อมาจากแอลกอฮอล์จ้ะอาชีก็ต้องลดแอลกอฮอล์2 B ย่อมาจาก
อ๋อ
bread ที่แปลว่าขนมปัง อันนี้ก็ต้องลดเหมือนกันนะสามมื้อไม่ไหวเหลือมื้อเดียวก็อาจจะเป็นตอนเช้าแค่นั้นก็ได้ แล้วก็ C มาจากคาร์โบไฮเดรตจากข้าวนี่แหละที่อาชีบอกว่าอาชีกินดึกอ่ะไม่ได้นะถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่อยากจะให้กินตอน6 โมงเย็น
อืม
ทำได้หรือเปล่าแค่นี้เอง เพื่อความหล่อนะอาชี ยอมไหม
จะพยายามครับ
ดีมากจ้ะ รับรองจะต้องได้ผลอย่างแน่นอน
อยากกินชาบู อยากกินซูกิชิ อยากกิน MK พิซซ่า KFC
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอาชิ มันเยอะไปปะที่อยากกินเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
อยากกินอะไรมากมายมีแต่ของอ้วนๆดูดิ
ก็คนมันหิวอ่ะทำไม
นี่ ฟังเพลง เอาเพลงไปฟังแล้วจะหายอยากกินทันที
ฟังเพลง
ใช่ มันมีผลการวิจัยเว้ยอาชีว่าถ้าเราอยากเวลาที่เราอยากอาหารใช่ไหมเราลองเปลี่ยนมาฟังเพลงที่เราชอบอ่ะเฮ้ยมันจะเคิมเคิมแล้วมันแบบเหมือนเราได้กินอาหารแบบเฮ้ยจริงๆนะอาชีมันเหมือนเราได้กินอาหารแบบดีๆอ่ะเฮ้ยมันจะทำให้เราไม่อยากนะฟังลองฟังอาชีเร็ว เฮ้ยลองดูไม่เสียหาย นะจ้าสเต็กอ่ะเร็วฟังดิ
ฟังทำไม
ฟังเออ
เดี๋ยวก่อนอาชิหยุดหยุดหยุด ไหนว่าช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่ไง เปลี่ยนจากขนมจุกจิกเนี่ย เป็นลูกอมแทน เพราะว่าลูกอม1เม็ดเนี่ยมีแคลอรี่เพียงแค่20แคลอรี่เท่านั้น แล้วมันสามารถช่วยให้อาชิเนี่ยหายหิวได้ถึง20นาทีเลยนะจ๊ะ ลองดูเร็ว ไม่ลองไม่รู้อะเลือกเร็ว ลองดูลองดูลองสิ เออน่า อืม เป็นไงอาชิ ยังอยากกินขนมอยู่ไหม
ไม่ค่อยอยากแล้วอ่ะพี่
อืม
ทำไมน่ะ
เห็นไหมล่ะก็เพราะว่าอาชิมีขนมอยู่ในปากแล้วไงตอนนี้กำลังเคี้ยวลูกอมอยู่ใช่ไหมล่ะ
แล้ว
ทำให้อาชิไม่อยากจะเคี้ยวอะไรอีกแล้วไง
มันเกี่ยวอะไรอ่ะพี่
พี่ว่านะมันน่าจะเกี่ยวกับที่อาชีน่ะได้กินขนมแล้วใช่ปะถึงมันจะเป็นแค่ของหวานก็ตามอาจจะเป็นแค่ลูกอมเม็ดเดียวแต่ว่ามันก็สนองความอยากได้ในระดับหนึ่งนะ ดีกว่าอาชีกินขนม ซึ่งให้แคลอรี่ที่เยอะกว่านี้
อืมอย่างนี้นี่เอง
อืม
อืม
อาชีทำอะไรอ่ะ
ก็จะกดลิฟต์ไง
เรียนชั้นสามเลยนะ
ก็ขึ้นลิฟต์มันเร็วกว่า
โหยขึ้นบันไดดีกว่า
โอ้ยเหนื่อยไม่ขึ้นหรอก
แล้วขึ้นไปคนเดียวเนี่ยนะอาชี
มันก็ไม่มีคนคนขึ้นคนเดียว
อุ้ยกดลิฟต์ครั้งหนึ่งค่าไฟตั้ง5 บาทเนี่ยดูดิอ่านดิ
อ้าวเหรอเฮ้ย
เออ
กดลิฟต์หนึ่งครั้งเท่ากับค่าไฟ5 บาท
นั่นไงชัดเลยอาชีขึ้นเถอะชั้นสามเอง
เดี๋ยวขี้เกียจ
เออมันก็เผาผลาญแคลอรี่ด้วยไม่งั้นกูอ้วนเป็นหมูตอนอย่างเงี้ย
โอ้ย ไปเลยเดินเร็วไป
ไปเดินเอาชั้นสามเฮ้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็รูปร่างที่สวยงามไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้ไปลดความอ้วนกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย